สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางของ ปู่ธุดงค์จากถ้ำครับ FC ครับผม คลิปแรกแหกมันไปเพิ่นให้มาเม็ดเดียว3ตัวครับ FC ครับผมมาต่อว่าบัดนี้เนาะครับเนาะเพิ่นสิมีเพิ่มเติมอีหยังบ่ครับ FC ครับผม ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับ ปู่ธุดงค์ จากถ้ำนะครับเนาะงวดก่อนเห็นว่า3ตัวกาแตกทั้ง2ตัวอีก เข้าคักๆแน่ๆครับ FC ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ขันมากระจัดขันขัดกระพาน ขันมาขันชอบไปจะเริ่มกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานพ่อไสวพารวยผู้ต่อพารวยนะครับ FC ครับผม พอดีปูเพิ่นกำลัง มีงานอยู่นะครับเนาะกำลังเฮ็ด อันอยู่ครับ ที่เขาไปหาปูไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับว่าแนวทางของเพิ่น มีเพิ่มเติมอะไรบ่เนาะครับเนาะ FC ครับ ไป พอดี เพิ่นกำลังทำงานอยู่ครับเพิ่นที่เทถนนคอนกรีตว่าซั่นนะครับเนาะ FC ครับผม
หรือออกปัดที่ออกมันคือ
นมัสการครับ
สาธุสาธุ
ต่องวด ให้ไป3ตัวเม็ดเดียว โอ้ FC ก็ถามหาวุ่นๆเนี่ยบัดนี้ เริ่ม FC เริ่มถามหาแล้ว แนวทางของปู่ธุดงค์ จากถ้ำครับ FC ครับผม ต่องวดกะ
งวดร้องหันแล้วไอ้ งวดก่อน
โอ้บัดนี้เน้นบ่ปูบัดนี้ คือคนละสูตรบ่ปูกับอันตัวแรก เอ้า ลืมเอานั่นมาบัดนี้
อย่างปากกา
เอ้าอันนี้สูตรไม่บ่ปู
เอาบัวอันนั่นอันให้เบิ่งอันเก่าซั่นนี่นั่นนี่
เอ้า
งวดว่างหั่นน่ะจะเขียนเอาติ
ว้าย
โอ้ย
ปูก็ว่ามันอันมันคือเลขตัวเก่าซั่นนี่
เอาให้เบิ่งซื่อๆเนี่ยตัวใหม่อ่ะ
เนี่ย โอ้ย ปู่เอ้ยเอามาให้เบิ่งจังได๋เนาะบัดเนาะ
เอ้ย
<laughs> เพิ่นเบิ่งไปแล้ว FC ก็ได้
นี่
เออ เอา
โอ้ย
อันนี้คือตัวใหม่ครับ FC ครับผม นะครับเนาะบางหัน เขียนผิดไปบัดนี่ โอ
บ่มีเขียน
้ เออ เอาไปยัง เขียนใหม่กระดาษเท่าไหร่อยู่ <laughs> โอ้
นี่กระดาษ
สูตรนี่บ่ปู
สูตร 221หั่นล่ะ
ครับผม สูตรมาบางหันละที่สูตรแตกสามตัวบ่ปู
แม่น โอ้ตะวันเจ้าของ ซื้อ สามตัวจังว่าซื้อทั้งผู้ใด
เออ
บัดนั้นน่ะ ทั้งบ้านโทรมามีแต่เงิน21ตัวนี้ล่ะว่าซั่น221ให้ผู้ใดเนาะบัดนี้ว่า
เออ อืม
โทรไปจันทบุรี บ่มีนะมีแต่21ปูนะ โทร เข้ากรุงเทพก็ว่ามีแต่เกิน21
อืม เออ
221บ่มีเดี๋ยวนะ
เออ
ลงผู้ใดรู้บัดนี้ว่า
อืม แม่นอีหลีเด้บางหันผมก็บ่ได้เด้
อืม
อัน
อืม
221ก็ได้แต่21ตัวเดียวไป
ได้แค่21เลยเนาะ
เออได้แต่21ได้บางหัน
ก็เลข3ตัว331โอ3โอ 221แหม
อืม อืม เอาเลขมันมาตัวเก่าบ่ปูงวดนี่
นั่นล่ะไอ้ เฮ็ด3สูตรมันก็มาได้คือเก่านี่
โอ
มันคือว่าหั่น้
เออ
งวดก้อนนั่นก็เฮ็ด3สูตรก็มา220โอ221แล้วก็
อืม
221 ทั้ง3สูตรเอ้า
ครับ อืม
เอามัน เตี่ยวคือว่าเอาว่า
เออ
เรื่อยเห็น โทรไปถาม เอารถพ่อคนนั้นถามลูกชาย
เออ
เอารถกันไม่ได้ตัวเดียวนะ
อืมได้งวดนี้ได้มาตัวเก่าอีกซ้ำ
ได้ตัวเก่าอีกเนี่ย
เออแต่ว่าผิดตั้งแต่ว่า2เป็น0
แม่น
อัน2ตัวล่างนี่วงกลมตัวใดปู
สองตัวล่าง
เออ
ไอ้ มักไอ้ เลขบอก
เลขตอง เลขเบิ้ล
เลขเบิ้ลเลย
ซุ่มนี่ตัวกันติปู
แม่น ซุ่มเลขตัวกันนี่สิ กับมันนี่ละอันระวัง
เอ๊ะ
ตัวระวังอันนั้นเก้ากับเป็นหกนี่ละ
ตัวเนี้ย
อันมันชอบแบบปิ้นหัวปิ้นนั่นสขาเลย
เออ ปิ้นมันไว้ก่อนละปู
นี่
เออก็มันสิปิ้นให้เฮาปิ้นมันก่อนตัว
เอาปิ้นมันก่อน
เออโอ้ฟันธงเลยบ่ปูนี่
ฟันธงเลยไอ้บ่มีโค้งสุดท้ายอีกแล้ว
บ่มีโค้งสุดท้ายอีกแล้วมีแต่มาย้ำมือซื้อ
มีแต่ย้ำซื่อ
คันสิมากะย้ำมือซื้อกันบ่
แม่นกันมา
เอามือสุดท้ายเด้มันเคยลอยเด้
แต่ว่ามือสุดท้ายคันเจ้าบ่มาเจ้าอั่นโทรมาหาเขาก็ได้
เออ เดี๋ยวคันบ่มาเดี๋ยวผมสิโทรมาถาม
เออโทรมาถามมื้อเลขออกกันละ
เออมาบ่ได้เนาะ
คันมาบ่ได้ ไอ้ต้องโทรมาถาม
ครับ
เอาใจบุญกันเราก็บ่มาแล้วโทรมาถามในมื้อเลขออกกัน
คลิปแรกเฮาปล่อยไปนี่คือ 060 เนาะปูเนาะ แล้วก็ 06 เออแล้วก็มีสองตัวเท่านั้น
เท่านั้น
บัดนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่สองได้มา 021 021 ตัวเดียวกับล่าง 96 66 36 แล้วก็ 19 ครับ ซีครับผม
ให้ระวัง เก้ากับหกตัวเดียวกัน
ครับมันเอาหัวขึ้นทั้งสองหัวติเอาหัวลงทั้งสองหัว
ระวังไว้ดีซุ่ม
กอดหัวนี่เก็บมากันกี่หัวหน่อยปวด เอฟซีเพิ่นจะว่าเด็กหกหัวหน่อยแผลว่าอีก <laughs> ปูอย่างว่าชุดนี้บ่เฮ็ดอีกแล้วมันบ่ฮู้บัดนี้
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายเลยเฮ็ดในเอฟซีเพิ่นถ่าอยู่ก็สิได้มาตามตัวสั่นคันว่าจังซั่นน่ะ
นะตามกับคันมากับมื้อเรียกสิออกมายังมื้อนี้ก็ได้
มาแต่เช้าๆโอ้มายามมื้อแลง
มายามมื้อแลงก็ได้
คันมายามมื้อเช้าเด้ปู่บัดนี้
ยามมื้อเช้าก็เห็นคือเก่าล่ะ
ยามมื้อเช้าแต่เช้าได้บ่
ได้
ตั้งแต่ 6 โมง
เออ
โอ้ค่อย
ขออย่างเดียวว่าจะบิณฑบาตมา
โอ้เขาบิณฑบาตมาแล้วลงได้เลย
แม่น
เอาสั่นผมสิมาเอาเช้าๆออกจากบ้านตี 5 สิบ่ทันอยู่บ่
สำคัญ
เออออกจากบ้านตี 5 รถมาเอาให้เอฟซีคนติดตามเพิ่นกำลังติดตามปู่หลาย จุกเดียวนี่โอ้ ปวดขาปวดแข้งเลย
มันมายากเด้สามตัวที่เขา
แม่น
เราก็ติดตรงตรงอีกต่างหาก
มันจะมาตรงๆนี่ยากอีหลีเนาะปู่เนาะ
โอ้ยยากนอกจากที่ตด
ครับผม
คืออยู่
ให้มันตรงๆสินี่ห่วย โดนๆสิมาเห็นทีนึงเนาะปู่เนาะ
ว้าย
นอกกันมาแต่สองตัวบ่
เป็นว่า ปู่ว่า มันหายาก
ครับผม
เว้ามองมัน
ชั่วสิเจอทีนึง
เอ้ย
เอาครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับผมเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะครับมือเลขออกก็ไว้สิมาตามให้ครับ FC ครับผมมาหาปู่พี่ละต้องไล่สดตะเสาครับ FC ครับผม จากครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะเอาสารคลิปนี้ขอยุติเพียงสมีพอครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ